คุณใหญ่ ทำอะไรครับ
ฉันก็เพียงทำ ในสิ่งที่คนรักควรจะทำก็เท่านั้น
คุณใหญ่ชอบบอกว่าจอม แอบมองคุณใหญ่แต่จริงๆแล้วคุณใหญ่ต่างหากนะครับ
ชอบแบบมองจอมอะ
ใครว่าฉันแอบมอง ฉันตั้งใจมองเลยต่างหาก
อืม เดี๋ยวนี้ร้ายไม่เบานะครับคำพูดคำจา
ไม่เห็นจะ เหมาะกับคำพูดของเด็กอายุยี่สิบตรงไหนเลย
แล้วใครว่าฉันเด็กกันล่ะ จริงๆพ่อจอม น่าจะรู้ดีที่สุดนะ ว่าฉันไม่เด็กแล้ว คิดถึงเสียงของมันไหม จอม
คิดถึงสิครับ
ก่อนหน้านี้ มันเต้นช้าลงไปมาก จนฉันคิดว่า มันจะไม่กลับมาเต้นรัวแบบนี้อีกแล้ว
เธอรู้ไหม หัวใจสองเราผูกกัน คล้ายดังว่าเธอกับฉัน หวนพบคืนวันกลับมา
ฉันไม่เอาอีกแล้วนะพ่อจอม ฉันจะไม่ยอมให้เรื่องของเรา ต้องกลับมาเป็นแบบนี้อีกแล้ว
คุณใหญ่ ทำอะไรครับ
ฉันก็เพียงทำ ในสิ่งที่คนรักควรจะทำก็เท่านั้น คืนนี้พ่อจอมไม่อยู่เกาหลังให้ฉันทั้งคืนแน่
คุณใหญ่